เดินจาก ทางประตูทางเข้ามาถึง ข้างในนี้ตรงนี้แหละ ที่เป็นเก็บ ร่างของ จูหยางจาง ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิง ผู้สร้างอาณาจักรหมิง จนยืนยาว200กว่าปี มีประวัติศาสตร์ท่านเยอะ นะ พูดวันเดียวไม่หมดแต่ที่แน่ๆคือ ท่านได้ส่ง คนที่ออกนอกทะเลสร้างกองทัพเรือ ออกไปถึงชาวโลกทั้งหลายเดินทางไปถึง ทั่ว มหาสมุทรสี่มหาสมุทร ผู้นั้นก็คือ จังเหอ หรืออีกชื่อหนึ่งถ้าประเทศไทยก็เรียกว่า ซัมปอกง ท่านเป็น ทูตทาง อาณาจักร ธุรกิจการค้า นำสินค้าจากประเทศจีนไป ขายต่างประเทศทั่วโลก ไปไกลตรงไหนที่มีน้ำมีมหาสมุทร กองทัพของท่านจะไปถึง จนถึงเดินทางมาถึงประเทศไทย เรียกชาวเมืองไทยเขาเรียกท่านว่าซัมปอกง มีศาลของท่านอยู่ที่วัดอรุณ นะครับที่คนจีนเขาจะต้องไปกราบไหว้ เกือบตอนกุดจีนทุกปีนะ อันนี้คือสุสานของ จูหยางจางหรือ จูเฉินปาคือเป็นชื่อทั่วไป แต่ชื่อจริงๆคือ ชื่อแบบคนในครอบครัวเรียกเมียก็จะเรียกเขาว่าเฉินปาแต่ถ้าเป็นภาษาราชวงศ์คือก็จูหยางจาง ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิง คนองค์แรกที่ครองราชวงศ์หมิงมีอายุยืนยาวต้อง200กว่าปี ที่นี้ก็เป็นที่สุสานของท่าน นะครับวันนี้ก็ มาได้ถึงตรงนี้เดินจากข้างนอกมา ต้องใช้เวลาเดินเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะมาถึงข้างในมีหลายชั้น คราวนี้เข้าไปข้างในคงจะถ่ายภาพไม่ได้ ตอนนี้ก็ได้แต่ถ่ายภาพณตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ค่อยเล่าต่อไป